สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมินนะคะ ห่างหายกันไปนานมากกับคลิปแต่งหน้านะคะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาแต่งลุคนี้กันเลย ก็จะเป็นลุค neutral tone กันนะคะทุกคนจะบอกว่าลุคนี้คือนำเทคนิคมาให้กันแบบฉ่ำๆคือไม่มีกักเลยเทคนิคอยู่ในนี้ครบโอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมลุคนี้กันเลยค่ะ เป็นลุคที่ช่วงเนี้ยคืออินมากทุกคนแล้วก็จะชอบแต่งเป็นโทนนี้ ตัวแรกนะคะก็จะลงเป็นรองพื้นนะคะ ตัวนี้มินใช้เป็นของ Rosy Ad นะคะ ที่เราใช้อันนี้ก็จะเป็นเบอร์0จะลงไปแบบไม่ได้หนามากนะคะ คือบีบมาเยอะเกิน ตบไปเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะลงเป็น cushion แต่ว่าคือหาไม่เจอ คือหายไปไหนไม่รู้เนี่ยมินจะไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์นะคะ มินจะลง palette ตาเลยตัวนี้คือแบบใช้จริงจนน้องแบบว่าฝาหายไปหมดแล้วค่ะ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นของโรแมนนะคะ มินจะใช้เป็น2สีนี้นะคะ คือเป็นสีที่ใช้บ่อยที่สุดละ สวยมากนะ มินชอบสีเขามากเลย ต้องผสมกันเท่านั้น เสร็จแล้วนะคะ ลง glitter นะคะ จะลงตรงบริเวณแบบว่ากลางตาเลย เสร็จแล้วนะคะ มินก็จะเขียนขอบตาใช่ปะทุกคน จะใช้เป็นแบบว่าสีน้ำตาลนะคะ ใช้นิ้วช่วยเกลี่ยนิดนึง คือมันจะทำให้ตาเราอะดูแบบดูโตขึ้น ดูกลมขึ้น คืออันนี้มินจะวาดก่อนเขียนอายไลเนอร์จริงนะคะ ทุกคนมินก็จะเขียนไปเลยตั้งแต่หัวตาใช่ปะจนถึงหางตาเลย ต่อไปนะคะ เขียนคิ้วกันเลยค่ะ ก็คือจะวาดตามโครงคิ้วที่เรามีไปเลย คือมินจะใช้สีคิ้วที่มันแบบว่าอ่อนกว่าสีผมนะแล้วนะคะ ใช้ที่ปัดคิ้วนะคะ ของอะไรไม่รู้คือยี่ห้อหายมาแล้ว ปัดลงไปเลยเธอ เขาจะทำให้คิ้วเราแบบว่าอ่อนขึ้น ผมคือดำฉ่ำแต่ว่าคิ้วคืออ่อนฉ่ำแต่จริงๆผมดำกับคิ้วอ่อนคือมันเข้ากันนะแก ตอนแรกนี่ก็กลัวไม่เข้าแต่ว่าเฮ้ยแต่งไปแต่งมาแล้วมันได้ เสร็จแล้วนะคะที่ปัดแก้มนะคะ จะใช้เป็นลากลาสบัตรครีมเบอร์3 tap ลงไปบริเวณหน้าแก้มเลย ลงบริเวณจมูกด้วยนะคะ นิดนึง ต่อไปนะคะก็จะมาลงเป็น contour นะคะ ใช้เป็น contour แบบครีมนะคะ แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ยหรือว่าจะใช้นิ้วเกลี่ยก็ได้นะคะทุกคน แล้วแต่ความสะดวกเลย ต่อไปนะคะก็จะมาดัดขนตากันนะคะ วันนี้มินจะไม่ปัดขนตานะทุกคน แต่ว่ามินจะติดเป็นขนตาปลอม แต่ว่ายังไงเราก็จะต้องดัดขนตาก่อน วันนี้ก็จะติดเป็นขนตาแบบมีกาวในตัวนะคะ มันก็จะค่อนข้างง่ายเนาะ ค่อนข้างเร็วในการแต่งหน้า ช่วงนี้ก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยวิวัฒนาการในการแต่งหน้านี่คือแบบมีของเล่นอะไรมาให้เยอะแยะมากมาย ก็จะติดเป็นช่อๆนะคะ มินจะติดทั้งหมด3ช่อ ทุกคนเชื่อป่ะว่าแบบแต่ก่อนมินติดขนตาแบบมีกาวในตัวไม่เป็นเลย คือติดปุ๊บหลุดติดปุ๊บหลุด แต่ว่าด้วยความที่ มันจะต้องฝึกฝนอะเนาะทุกคนพอเราแบบติดบ่อยๆอะมันจะแบบเร็วมาก ก็เดี๋ยวจะมาวาด dolly eye นะคะทำตาแบบเอ้ย อันนี้นิดนึงเหมือนคนยิ้มแต่ว่าไม่ได้ยิ้มเพื่อแบบให้ dolly eye มันชัดขึ้นแล้วเราก็วาดตามแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะมินก็จะแบบใช้นิ้วเกลี่ยๆนะคะ ให้น้องดูแบบว่าเนียนนีนิดนึง เพราะว่าถ้าเราทำเป็นเส้นเกินไปอ่ะมันจะดูแบบแข็งเกินไปนึกออกปะลง dolly eye แบบนี้ไปเลยค่ะ ก็จะทำให้ตาเราดูมีมิติมากขึ้น เพิ่มมีวิงใต้ตาอีกแบบนิดนึง ตรงกลางแบบนี้ ต่อไปนะคะคุณน้าเราก็จะมาเซตแป้งกัน นี่มันก็จะลงเป็นแป้งตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น AR Bright and Bling Foundation Powder นะคะคุณนาคือตลับคือดูหรูหรามาห้าวมาก อันนี้คือแป้งนะคะ แต่ตลับคือเลิศเกิน คือดูแพงดู glam เป็นคนติด glam อะตัวเนี้ยเขาก็จะเป็นแป้ง 2 ชั้นใน 1 ตลับนะคะ ก็คือเขาจะมีสูตร matte ตัวนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีอะไรคะ มี glitter อันนี้ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมว่าเขาจะมี glitter วิงวิงแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ matte อันนี้ก็จะเป็นแบบ glitter เออเก๋ปะ แล้วข้างล่างเขาก็จะมีพับมาให้แบบนี้นะจ๊ะ โอเค ทุกคนเราก็จะทำการ tap ๆแบบนี้นะคะ tap ไปเลย คุณนาคือหน้าแบบกริบเลย ตัวนี้จะบอกว่าคุมมันกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็บำรุงคูณ 3 เลย คือเขาจะแบบช่วยเรื่องความกระจ่างใสด้วยนะคะ ตัวนี้อุดมไปด้วยคุณค่าการบำรุงจากวิตามินซีแล้วก็ hyaluronic acid นะคะ ตัวไฮยาเขาก็จะแบบว่ามอบความชุ่มชื้นให้กับผิว ช่วยให้ใบหน้าเราดูกระจ่างใสขึ้นด้วย คือแค่แป้งตัวเดียวอะได้ทั้งบำรุงได้ทั้งปกปิดเขาเป็นตลับ 2 ชั้นแบบนี้แต่ว่าคือเขาไม่หนักเลยนะ คือพกพาสะดวกมากๆ ก็สามารถเติมได้ระหว่างวันด้วย เติมระหว่างวันตัวนี้ไม่เป็นคราบนะคะคุณนามินลงแบบ matte ไปแล้วใช่ไหมมินจะมาใช้เป็นตรงที่เป็น glitter นะคะ ก็จะมาลงช่วงนี้นิดนึงให้หน้าเราจะดูมีความแบบเฮ้ย แล้วก็ลงช่วงบริเวณนี้นะคะ คือการที่เราลงแป้งตรงเนี้ยมันจะทำให้หน้าเรามันดูแบบ มีความเล่นแสงอะมีความแบบมีอะไรอะเธอ คือหน้าฉันจะดูมีมิติขึ้น แล้วก็จมูกตรงนี้ใช้มือนะคะ ช่วย tap ๆนิดนึง ตัวนี้หาซื้อสะดวกมาก หาซื้อได้ที่7-Eleven เลยทุกคนราคา 169 บาทเท่านั้น คือแป้งเลิศหาซื้อง่ายแล้วราคาดีมากอ่ะต่อนะคะ ทุกคนมินจะมาใช้เป็น contour แบบฝุ่นนะคะ ลงทับไปอีกรอบหนึ่งปึ๊บแบบนี้แล้วก็ใช้เป็นไฮไลท์นะคะ คือมิ้นอะลง blush cream ก่อนใช่ป่ะทุกคน เพราะว่าเรารู้ว่าเราจะต้องเซตแป้งใช่ป่ะน้องก็จะแบบมีความอ่อนลง มินก็จะมาใช้เป็น blush ฝุ่นทับอีกรอบหนึ่ง ก็จะใช้เป็นฝุ่นของลากลานนะคะ ใช้เป็น2สีนี้นะคะ ผสมกัน ลงไปบริเวณเดิมเลยนะคะ ที่เราลงแบบครีมลงไปนะคะ แล้วมินก็จะลงแบบครีมทับอีกทีนึง เพื่อเพิ่มความชัดจึ้งคือเนี่ยทุกคนเห็นปะขนาดมิ้นลง makeup ทับไปใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวแป้งที่เราแบบว่าเซตไปแล้วอะน้องจะไม่มีความเป็นคราบเลย แล้วก็จะลงบริเวณจมูกด้วย คางนิดนึงต้องมาคางเนี่ยต้องมีขอลงแป้งตรงคาง ซับอีกรอบหนึ่งเลิศที่สุดกรีดอายไลเนอร์ค่ะ ใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ต่อไปนะคะทุกคนก็จะมาเขียนเป็นลิปไลเนอร์นะคะ นี่คือจะหมดแล้วอ่ะเราก็จะวาดลิปไลเนอร์ลงไปตรงขอบปากทำให้ปากเรามันจะดูแบบฟุ้งๆขึ้น ทาลิปจะสวยมาก การที่เราลงลิปไลเนอร์ก่อนทาลิปสวยมากจริงๆ ต่อไปนะคะ ก็จะมาลงลิปของตัวนี้เลยนะคะ เบอร์213ดินโต้หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าเขาอ่านว่าอะไรก็จะเป็นสีประมาณนี้ ต่อไปนะคะ ขอลงข้างในนิดนึงเนาะ จะใช้เป็นของโรแมนนะคะ สี 25 ละมุนขึ้นนิดนึง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ คือยังไม่หมดยังไม่จบ เราจะต้องจุดไฟด้วย คือเราจะต้องมีไฝ มี2ละ ยังไม่พอ จมูกอีกหนึ่งคือการมีไฝทำให้เรา complete look มากๆเคยลุคก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวกลับมาทุกคน เดี๋ยวขอไปทำผมอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนิดนึง โอเคค่ะทุกคนอันนี้นะคะ ก็จะเป็น finish look ของวันนี้เลยทุกคนคือแบบสวยมาก เป็นลุค natural look ที่แบบสวยมากจริงๆ อยากให้ทุกคนไปแต่งตามนะคะ บอกเลยว่าถ้าแต่งตามคลิปนี้ทุกขั้นตอนนะ ก็จะเป็นลุคประมาณนี้เลย เมื่อกี้แอบไปลบไฝจุดหนึ่งมา เพราะว่ารู้สึกว่าเอ๊ะเยอะเกินไปหรือเปล่า ก็เลยจะได้เป็นประมาณนี้ อย่าลืมไปหาซื้อแป้ง AR ตัวนี้มาใช้กันนะทุกคน คือมันกลิบมากจริงๆ เผื่อใครที่กลัวจะหาน้องไม่เจอเนาะ แพ็กเกจเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยคุณนะ ถ้าใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะมินก็ต้องฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็กด subscribe มินด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน อยากให้มาแต่งลุคไหนก็เมนไว้นะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย